เข้าบ้านเร็ว เร็ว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  ตามเข้าไปเร็ว บ่สนเขาเลย คือบ่สนล่ะ
ขานี่ขา
ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว เข้าไปแล้วเร็ว
ขาใหม่ เจ็ด วัด ฐานว่ะ เออ
ไป เข้าบ้านเร็ว ไปไป
จะได้ขาด
เดี๋ยวเขามาอุ้มเอาได้นี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วไป มา ไปที่ละ
ประโยชน์ขึ้นอย่างนี้
อย่าวนเลยนะมันน่ะ
เข้าบ้านไปนอนในบ้านเลย
อยากนอนดีๆ อยากเล่นอยู่ป่าใหม่นี่
กระโดด โดดโดด จะเอาเลย
ปืด
นี่พรวนดิน
เอาเอาเอา
นี่พรวนดิน พรวนดินต้นไม้
หาหยังหาหยังเจ๋ง โอ้ย ถือกินหยังถือกินหยัง ฮะ
พรวนดินซอยย่ายต้นไม้เขียวงาม
โอ้ยพรวนดินให้บ่ พอแล้ว <laughs> เออ วิ่งจูด